สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ขยากอันเนี่ยก็ ซกเล็กนะครับมวนตั้งภาคอีสานเปิ้นทำนะครับเนาะ เพราะสูตรเจ้าตำรับเนาะแต่ตั้งเหนือมันส่วนมากใส่พริกลาบมาแข่งกันวันนี้อยากอยากกินหันเปิ้นกินใส่ข้าวคั่วพริกป่นน่ะใส่ดีใส่อย่างน่ะอื้อหือน้ำลายปุ๊เฮ้ย เดี๋ยวจะทดลองทำพ่อนะครับเด้อซกเล็ก เหมือนสูตรต้นตำรับก็ว่าจะได้กับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับเด้อณที่นี้ตัวพ่อเอา อยากเห็นหูเนาะอาหารการทำมาหากินมันดัดแปลงกันไปเนาะ หันเปิดอยากได้กับใครเนี่ยนะครับเด้อวันนี้เนี่ยซกเล็กนะครับเด้อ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 เนี่ยครับ เด้อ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  ตับมีจีนย่อคะน้าเนาะซอยนะฮะหันเป็นซอยเมื่อกี้นะเด้อเด้อไม่เลือดใส่เหียเด้อ ข้าวคั่วพริกป่นดีเนาะ เด้อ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 ว่าแล้วก็ลุยเลยอะเด้อพ่อแม่พี่น้องห้าวละเด้อ คือคือคืออืมอืมอืมสวยก่อน นั่น เพิ่นฮื้อซอยบางๆนี่นะน้อยๆนะผมก็บ่เคยเนี่ยมันเตี้ยเด้อซกเล็กนะ อืมลองเนี่ยอีเปิ้นพอเนาะ ซากับแม่นเนาะตั้งเหนือไปห้องซาแต่มันมีข้าวคั่วเนาะ อืม ซุกเล็กซุกเล็กทดลองทำถ้าจะลำหมดลำบ่ฮู้ หันเปิ้นกินลำนะครับมะ คนโคลงโคลงเนี่ยมะนะเด้อเด้อเด้อ เด้อ ซุกเล็กครับซุกเล็ก ถ้าตีนใหญ่กับบัท่าอีกเป็นว่านะต้องตีนหมกพอดีซุกเล็กนี่ ทางเหนือนะจัมโบ้เด้อซาจีนนี่นะเด้อเด้อ ซุกเล็ก ถ้าจะล้ำเหมือนกันครับผมพอหันเปิ้นกินใส่ข้าวคั่วมันหอมนะครับเด้อมีเลือดมีอย่างนะ แต่อันนี้ผมบ่ใส่เพี้ยเด้อผมจะใส่ดีเอา เหมาะหันเปิ้นย่าถ้าจะล้ำ ลายปุ เด้อ แก้ข้าวสักสองสามอันก็คือละกินข้าวล้ำ นี่เด้อเด้อเด้อต้องเรียนรู้นะครับเนาะ แบ่งผสมผสานกันไปหลายภาค ดัดแปลงเอาจะไปยึดติดกับสูตรเนาะ เด้อเด้อใส่กระมังไว้ก่อน นี่ ตับ ซอยตับก่อน ตับหวานนะครับนี่เด้อ หลายปุได้หรอ โอ้อ้นได้แก้ผีเขียงกันเถอะต้นขาว แก้ผีเขียงให้น้อยก่อนจวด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  โอ้กินมาได้เนี่ยคือมะ อืม หวานนะครับอืมมะคือ กินตัวซอยตัวล้ำนะครับเด้อ โอ้โห มาตอมเตี้ยนี่ นาวขั้นตอนต่อไปก็ใส่พริกป่นเลยนะครับเด้อ เอาลองสูตรเปิ้นว่าเนาะ เนาะปังเนาะ พริกป่นใส่ ข้าวคั่วใส่หน่อย ผมมักข้าวคั่วนะครับเด้อเด้อ อืม น้อยอ่ะมันหอมนะครับข้าวคั่วนี่คั่วใหม่ อืม ดอกโอ้เขาถ่าแต้เฮ้ย อืม น้ำปลาใส่ น้ำปลาใส่ให้ ปากอ่ะ ดอก ผงนัวใส่ให้หน่อย อืมอืมเข้าท่าเว้ย ซุกเล็กครับซุกเล็กหลายสูตร ต่อไปก็เอาดีใส่ให้หน่อย จะได้บ่น้อยอ่ะผมมักขมเนาะ อืม ดอก อืม ผมคิดแน่ ตามสูตรเปิ้นบอกอืม ต่อไปก็เอาเลือดใส่ เด้อ เดี๋ยวพอประมาณก่อนเนาะเอาสูตรเปิ้นว่าซุกเล็กซุกเล็ก เดี๋ยวจิ้มก่อนเด้อ อืมเข้าท่าเฮ้ย อืม แดงปะลึงเฮ้ย อืมเหมาะเหมาะ จิ้มพอกัน น้ำลายปุ๊ ดอก อืม รับแบบย่างครับหอม บนบางซอยต้นหอม โรยบนอยู่ว่ะ หัวหอมเนาะต้นหอม อีสานกับเหนือนี่เนี่ยกับเขาคล้ายๆกันนะครับเนาะ คนเหนืออย่างเงี้ยเหมือนกันครับ ผมพอละ คนละจางจังหวัดนี่กินเหมือนกัน อยู่ด้วยกันได้เปาะเนาะมีความสุขความรักกัน อืมใส่ นี่ต้นหอมใส่เลย อย่างก็ใส่แหมก็ หอมป้อมเห็นน้อยอ่ะ อืม ต่อไปหอมป้อมเด้อต้นผักชีอีเด้อเนาะบ้านผมห้องหอมป้อม ผักชีโรยหน้าอืม โคท่านั่นเอากลับ ต่อไปอัน นี่ของแต่นี่เด้อเด้อหอมด้วนเด้อเด้อเด้อเย็นจิเลีย นี่นะนะ เด้อหอมด้วน แต่งามใส่ สะระแหน่อีกครับเป็นห้องเนี่ยภาษากลางอ่ะ อืม เหมาะเหมาะหอมดวนหอมดวน เด้อเด้อกินข้าวด้วยกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง อืม เด้อ โอ้คน คนเลยอ่ะ เข้าท่าแต่เฮ้ย แค่นี้ก็จบแล้วอีเนาะ ถ้าไผ่มักขมอุ้มหอมข้าวคั่วเฮ้ย เดือดเส้นน้อยบ่โอ้มักเดือดนะ อืมเดือดเส้นน้อยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวซุกเล็กนี่นะ อืม เหมือนลาบเลือดเหมือนกันเนาะซุกเล็กนี่เนาะ อืม เหมาะเหมาะเหมาะ จิ้มก่อน ผ่านก่อน อืมเหมาะอืมหอมข้าวคั่ว มาเรียบร้อยแล้วครับซกเล็กแต่ ทดลองทำพอครับเด้อเด้อ จะเมียนสูตรเจ้าตำรับเปิ้นก่อนเนาะ อือหือเหมาะเด้อโอ้ข้าวคั่วนี่ข้าวคั่วนี่นะ อืมโอ้ได้ไข่ยกสดอ่ะ ล้ำกันเฮ้ย อืม เหมาะเด้อ อืม กับต้นหอมหัวหอมปึ้งเฮ้ย มะมะอืมทดลองทำมาครับเด้ออือหือ ขอบคุณมากทำสูตรอีสาน แก้ข่าวกันจักสองอันปะ แต่กินข้าวรับนี่คือ ก็ได้ อืมสุดยอดครับ น้ำน้ำ แต่แต่แต่ ผมก็ไปเจมักเพชรตอนไหนนะ อืมเราหมดละจบข่าวห้าวละ มันปึ้งนะครับมันหลายอย่างเนาะเนาะ กินหลับกินท้ายนี่มันต้องจักลงอีกสักหน่อย ไปมักไปกินเขาก็ว่าปึ้มเนาะ อืมมะอืม ดู เดี๋ยวที่หน้าจะคุณผมจะขึ้นไปอัน หาลูกน้องผมชนเฝ้าน่ะม่วนบนดอยนะแต่เดี๋ยวเปิ้นเขาถ่าประเภทนี้หลายอย่างเนาะ แบ่งปันกันประเภทนี้ อยู่ด้วยกันมีความสามัคคีพอ สุดยอดก็ติดอืม มะ อันนี้ ทดลองทำนะครับเด้อ ผิดพลาดประการใดอภัยตัวเด้อ การันตีครับสุดยอดผ่าน